ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เนี่ยยินดีด้วยสำหรับคนที่มีผิวแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำนะคะ เพราะว่าเป้ไม่เคยทำรีวิวเปิดคัมภีร์ skincare สำหรับคนผิวขาดน้ำเอาไว้เลย เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป้ไม่ได้มีประสบปัญหาในด้านนี้นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผิวหน้าเป้จะออกไปแนวทางผสมนะคะ ซึ่งค่อนออกไปทางมันซะด้วยซ้ำก็เลยไม่ค่อยเจอปัญหาหน้าแห้งเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้เป้มากินยารักษาสิวค่ะ เพราะว่าสิวมันห่อเยอะมากจนแบบเราเอาไม่อยู่ต้องไปคลินิกกินยา มันก็เลยเป็นผลข้างเคียงของยานะคะ ที่ทำให้ผิวเป้เนี่ยแห้งมากแม่แห้งกร้าน ผิวแบบไม่สดใสโทรมไม่สดชื่นเลย แต่ด้วยความที่แห้งแบบแห้งสุดๆไปเลยนะ ห้ามเอามือเอาเล็บอะไรเนี่ยไปโดนผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัวนะคะ แสบมากคือข่วนปุ๊บเป็นแผลเลยเนี่ยอย่างตรงเนี้ย เห็นปะคือแบบ เป็นแผลเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้เป้ก็เลยไปค้น skincare สำหรับคนผิวแห้งหนักมากมาโบกหน้านะคะ ซึ่งเป้ก็คัดมาแล้วตัวที่ผ่านมาตรฐานของเป้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ก็คือ ไปดูกันเลย ตัวแรกจะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่นี่จ้า Physiogel AI นะคะ เป็น skincare เป็นครีมที่เหมาะมากกับคนผิวแห้ง และแพ้ง่ายหนักมาก บวกกับคนที่มีผิวอักเสบ แบบอุ๊ยแพ้แดดง่าย แพ้น้ำง่าย แพ้ทุกอย่าง คือแพ้ทุกอย่างง่ายมาก และผิวอักเสบด้วย ก็คือเหมาะมากตัวนี้ เป้อาจจะชอบหยิบมาเวลาแบบหน้าไม่ไหวแล้ว แบบช่วงก่อนหน้านี้ที่แบบแห้งไม่ไหวแม่ เนื้อครีมนางเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ฟรึบก็คือจะมีความแบบเป็นครีมครีม ก็คือทาไปเนี่ยครีมมันจะเกาะหน้า บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นฟิล์มหรือเปล่า อาจจะไม่ชอบก็ได้ด้วยความที่แบบมันเคลือบหน้านิดนึง แล้วก็แอบเหนอะหน้านิดนึง แต่สำหรับตัวเป้อะโอเคกับสิ่งนี้ ยิ่งในช่วงที่แบบผิวแห้งโทรมขนาดเนี้ยคือแบบว่าต้องโบกไปเลยตัวนี้ แล้วอดทนเพื่อผลลัพธ์ของนาง คือนางเนี่ยจะช่วยให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นเร็วมากด้วยความที่ตัวครีมของนางเนี่ยช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราเองด้วย และช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวเราอีกหนึ่ง มันก็เลยทำให้บางทีเราทาครีมไปเนี่ยเหมือนแบบแอบมีอะไรเหนอะหนะนิดนึง หรือมีอะไรมาเคลือบผิวนิดนึง แต่ถ้าใครไม่ชอบ texture แบบนี้นะคะ Physiogel ของเขาเนี่ยมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นสีฟ้าเป้ก็เคยใช้เหมือนกัน เดี๋ยว insert รูปไปให้ดูตรงนี้แล้วกัน ก็คือนางก็เน้นความชุ่มชื้นสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แพ้แบบอักเสบด้วยแบบอย่างนี้นะคะ ก็คืออันนั้นนะผิวแพ้ง่าย แต่อันเนี้ยคือผิวแพ้โคตรง่ายโคตรอักเสบคือแบบทุกอย่างเลย แต่สูตรนี้สูตรสีฟ้าก็คือเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งกำลังกรุบกริบ คือก็ผิวแห้ง แต่ว่าไม่ได้ผิวแห้งน้อย แล้วก็ไม่ได้ผิวแห้งมาก ใช้แล้วอะเป้ก็รู้สึกว่าได้ผลดี แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนถึงขนาดขั้นแบบเนี่ย Physiogel AI ที่หยิบมาใช้ช่วงแบบผิวแห้งโทรมแห้งกร้านขนาดนี้แล้วมันดีขึ้น เป้ก็เลยคิดว่าสำหรับเป้ตัวเนี้ยเอาอยู่กว่า บางคนก็อาจจะชอบตัวนั้น แต่ว่าเป้ชอบตัวนี้ และตัวต่อมาที่อยากแนะนำเลยนะคะก็คือนี่จ้า purenature So Young Collagen Cream Power 3 Extract ตัวนี้เน้นหลักก็คือช่วยในเรื่องการลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูอ่อนเยาว์ดูเด็กลง ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นไอเทม I love ใช้แล้วก็ชอบมาก หลังจากทานางไปอ่ะผิวมันดูอิ่มฟู ชุ่มชื้นดีมาก รูขุมขนก็กระชับขึ้นนะคะ เหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้กับผิวอะแก แล้วก็ช่วยลดอาการผิวแดง ผิวอักเสบด้วย เขามีสารสกัดหลัก3อย่างคือ Jania Rubens Extract หรือสาหร่ายสีแดงช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและกระชับ Caviar Extract ช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้ความชุ่มชื้น และ Hydrolyzed Collagen ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้ผิวดูฉ่ำน้ำ ตัวเนี้ยแฟนเป้ก็ชอบใช้ชอบแอบจิกไปใช้เหลือเกิน เพราะว่านางเป็นผู้ชายที่แบบหน้าแห้งมากแห้งผากไปเลย แห้งโดยที่ไม่ต้องกินยาสิว แล้วพอผิวแห้งแบบเนี้ยริ้วรอยมันก็จะเกิดง่ายไง เพราะว่าหน้าเราอะขาดทั้งน้ำแล้วก็ความยืดหยุ่นเลย นางแอบจิกไปใช้แล้วก็บอกว่าชอบเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่เนื้อครีมเนี่ยไม่ได้หนักนะคะ มีความทาไปแอบแตกเป็นน้ำบนหน้าเล็กน้อยแล้วก็ซึมเข้าผิว มันก็เลยจะแบบทั้งสบายทั้งเย็นผิวไปเลย ก็สำหรับใครที่ชอบเนื้อครีมแบบนี้ก็แนะนำนะคะ ตัวถัดมาอยากแนะนำเป็นตัวนี้ได้ไหมครีมหมอโอ๊กส์นะคะ หรือว่า Recovery Cream นางเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ผิวอักเสบที่หน้าแห้ง แถมยังช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยปังๆไปเลย ซึ่งเปชอบเนื้อครีมนางมาก มีความแบบเป็นพุดดิ้งนี่ แต่ที่ตักไปหายไปแล้วนะ ปกติเนี่ยต้องใช้ที่ตักครีมตักมา แต่ว่าด้วยความที่ที่ตักหายก็เลยใช้หลังเล็บนะคะ นี่จิกอย่างนี้ ขึ้นมาอันนี้คือตัวครีมนะ โป๊ะนี่ มันจะตักเห็นป่ะทุกคนเห็นลักษณะความเป็นช้อนไหม แล้วครีมในเนี้ยรอยจิกที่เราจิกเข้าไปอ่ะอีกสักพักนะมันจะรวมกันเป็นเนื้อเดียว เหมือนเป็นครีมกระปุกใหม่ ซึ่งเป็นกระปุกเดิมแต่ว่าด้วยความที่นางเนี่ยนอกจาก Recovery ผิวหน้าเราแล้วนะคะ ยังมีความ Recovery เนื้อครีมของตัวเองด้วยคือโหคอนเซปต์เขาปังแม่ เพราะว่านางมีคุณสมบัติเป็น Self Leveling นะคะ คือการคืนตัวกลับของเนื้อครีมเนี่ย ก็จะคืนตัวกลับได้เฉยเลย เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับวงการสกินแคร์ก็เลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ นอกจากเทคโนโลยีจะปังแล้วเนี่ยยังให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าเราด้วยแม่ อย่างสุดท้ายที่เป้อยากจะแนะนำนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทาครีมอะไรใด ๆ เนี่ยในช่วงที่หน้าแห้งมากๆ แห้งโทรมแบบนี้นะคะ แนะนำให้มาร์กหน้าอย่างน้อย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นางจะช่วยฟื้นฟูผิวได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าอย่างดีเลย ซึ่งมาร์กตัวที่เป้ชอบก็คือของนี่นะลุลุลุน เอาจริงๆที่ชอบลุลุนอะเพราะว่าคุณภาพดีราคาถูกและโปรโมชั่นจัดบ่อย จัดโปรทีคืออย่างคุ้มอะและเป้ชอบตัวนี้นะคะคือที่จริงอะเขาจะมีหลายสูตรมากกลิ่นพีชชาเขียว โอ้หลายสูตรสตรอเบอรี่มะเขือเทศต่างๆ แต่ว่าเป้ชอบสีขาวที่สุดเพราะว่านางช่วยเรื่องกระจ่างใสด้วยนะคะ แล้วก็ความชุ่มชื้นและวิธีการใช้นะเป้จะชอบซื้อมาเป็นแบบกล่องคือนางอาจจะมีทั้งมาร์กแบบซองแล้วก็แบบกล่อง แต่ว่าแบบกล่องนี่มันมี 365 อันในกล่องนี้นะคะ วิธีใช้เหมือน หยิบทิชชู่เลยอะเปิดขึ้นมาโฟะแล้วก็หยิบชึ่ง ขึ้นมานางก็จะเป็นมาร์กแล้วชิงเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมาร์กเนี่ยมีความขนาดใหญ่นะ ผู้หญิงหน้าใหญ่ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้เพราะว่าจัมโบ้ก็ใช้เหมือนกัน และทั้งหมดนี้ที่พูดมานะคะ ก็คือตัวเด็ดเด็ดตัวปังๆที่เป้คัดมาแล้ว ว่าจะให้อยู่ในคัมภีร์ผิวขาดน้ำของเป้นะคะ เพื่อนๆเคยใช้ตัวไหนอะไรยังไงบ้าง เม้นมาหน่อยนะ เพราะว่าเอาจริงๆตัวเป้อะผิวแห้งเป็นฤดูกาลจริงๆ เวลาแห้งก็คือแห้งมาก แห้งจนเป็นแผลว่างั้นเถอะ ใช้ตัวไหนไปช่วงเนี้ยก็คือตัวไหนปังตัวไหนโบ้งรู้เรื่องสำหรับใครที่มีปัญหาแบบเป้นะคะ แนะนำให้เลือกในคลิปนี้ไปใช้เลยเพราะว่าเป้คัดมาอย่างดีเยี่ยมแล้วสำหรับวันนี้เป้ไปก่อนนะบาย <laughs> บายค่ะ